สวัสดีค่ะ KruJaa Channel ตอนนี้เราอยู่ที่บึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬถ้ำนาคาค่ะ ปีที่แล้วเราพาไปถ้ำนาคาและปีนี้เราพาไปไหว้ปู่อือลือที่ศาลระวังเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ไปกับถ้ำนาคาใช้เวลา ห้า ชั่วโมง แต่วิดีโอของเราประมาณ สิบ นาทีค่ะ ฝากทุกคนดูวิดีโอให้จบด้วยนะคะ อันนี้เราจองมาในระบบแอป อันนี้จองผ่านแอปเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปซื้อตั๋ว สองคนค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ตั๋วเข้าขึ้นถ้ำนาคาคน Thai สามสิบบาท ชาวต่างชาติ สองร้อยสี่สิบ บาทค่ะ <laughs> อุ้ยอุ้ยตรงนี้จุดอะไรอะคะ
ปฏิบัติงานคือเจ้าหน้าที่ที่
อ๋อ
ช่วยเหลือนักท่องเที่ยว
อ๋อ อันนี้เป็น
เขาจะ เขาจะมาประจำอยู่นี่เพื่อมีเหตุนักท่องเที่ยว อ่าเป็นลมขาแพงอะไรเงี้ยเขาก็จะขึ้นไปช่วยเอาลงมา
อือฮึ อืม หน่วยกู้ภัย
ใช่
ขออนุญาตก่อน ขออนุญาตถ่ายรูปถ่ายวิดีโอด้วย โอเค
กราบขอต่อพระแม่ธรณี
กราบขอต่อพระแม่ธรณี
วันนี้ลูกตั้งจิตตั้งใจ
วันนี้ลูกตั้งจิตตั้งใจ
จะขึ้นไปกราบปู่
จะขึ้นไปกราบปู่อือลือ
อือลือ และบริวารของท่าน
และบริวารของท่าน
ขอจิตเป็นที่ตั้ง
ขอเอาจิตเป็นที่ตั้ง
เจตนาเป็นกำลัง
เจตนาเป็นกำลัง
ให้ตัวลูกนี้
ให้ตัวลูกนี้
อ่ะลืมถามเขาชื่อ
ชื่อจาค่ะ
ทำไมบันไดเป็นอย่างนี้
อืม ถึงถ่ายรูปถ่ายรูป ถึงอุโมงค์เต่าแล้ว ถ่ายรูปค่ะ ถ่ายรูปถ่ายรูป จุดสตาร์ทนะ อันนี้เราอยู่ที่จุด A จุดสตาร์ท เราจะไปถึงจุด L ถ้ำนาคา หนึ่งพันสองร้อย เมตรค่ะ ไปกันเลย โอ้คนขึ้นเยอะๆสนุก <laughs> คนขึ้นเยอะๆเราค่อยไปแบบช้าๆค่อยๆไป
เหนื่อยไหม ต่อไหมคะ พักสักหน่อยไหม
อ่ะไปได้
พักข้างบน
<laughs> เคเยอะ
โอเคอยู่เนาะ พี่เบสไปไหม
<laughs>
ท่องเที่ยว
พักไหม ไปได้อ่ะ นั่งพักก่อน นี่ทางใหม่แล้วเป็นบันได มีพัดอีกอันหนึ่งนะเอาไหม พกอุปกรณ์มาด้วย ตรงนี้ ถ้ำนาคาเหลืออีก หนึ่งพัน เมตรค่ะ เดี๋ยวมาแวะถ่ายรูปพักเหนื่อยก่อน อุโมงค์ไม้ไผ่ มาถ่ายรูปตรงนี้สวยๆ <laughs> หินไข่นาคา ไปสู้ๆไป ไปต่อ เดินขึ้นบันไดอีก เจ็ดสิบสี่ ขั้นค่ะ ไปเลย ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่ทุกคนแวะถ่ายรูป ได้ภาพสวยๆตรงนี้ ไปไปไป เออจ้าน้ำตกหน้าฝนนี่
ตกหน้าฝนนะคะเขาเรียกน้ำตกตาดวิมานทิพย์อันนี้คือชั้นที่หนึ่ง
อ๋อสวยมาก
มันมีทั้งหมดเจ็ดชั้น
โอ้มีกิ่งไม้ข้างบนด้วยอ่ะ ปิดเหมือน กิ่งไม้ปิดตาอย่างเงี้ย ตอนนี้ถึงที่นั่งโซฟาหลุยแล้วจุดไอ เดี๋ยวเรานั่งพักจิบน้ำก่อน นี่พี่อุ๊บเป็นไกด์เขาขึ้นพาขึ้นถ้ำทุกวันเลย ถ้านักท่องเที่ยวเยอะก็วันละสองรอบ อีกสี่ร้อยเมตรก็จะถึงถ้ำนาคาแล้วค่ะ ข้างหน้าเราเป็น หินหัวที่สามค่ะ นี่ เราไปไหว้
ยาง
มาไหว้ตรง หัวที่สามไหว้ขอพรค่ะ ตรงนี้เป็นอีกจุดหนึ่ง ที่เป็นหัวของท่านพญางูใหญ่สีดำเรามาไหว้ขอพรสาธุ บุญกุศลใดที่ได้ทำมาดีแล้วลูกขอนำถวายบุญ ตรงนี้เป็นจุดพักถ่ายรูปแล้วก็ชมวิวมองเห็นวิวได้เลย มุมนี้เราจะเห็นเจดีย์ กองข้าวสีบุญเนา เป็นพระธาตุ เก็บเป็นพระธาตุที่เก็บอัฐิของพระพุทธเจ้าตรงส่วนของหน้าอกนะ อยู่ด้านโน้น เจดีย์สีทอง มองเห็นไกลๆ ถ้าฝั่งนู้นเราต้องไปขึ้นตรง ถ้ำนาคีใช่ไหม
ไม่ไม่ขึ้นตรงที่อ่าวัดวัดพระธาตุภูลังกาค่ะ
ฮะ อ๋อขึ้นตรงอุทยานเหรอ
อุทยานเหมือนกันห่างจากนี่ไปประมาณหกเจ็ดกิโล
อ๋อ
ห่างจาก
ทางนี้ไปได้ไหม
ทางนี้
ไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ
อ๋อ ถ้ำนาคาเหลืออีกหนึ่งร้อยเมตรค่ะ ใกล้ความจริงแล้วค่ะไปกันเลย ตรงนี้เป็นจุดที่เรานั่งรอคิวลงถ้ำนาคาเดี๋ยวพี่ไกด์เขาจะไปรับคิวมาให้เราเรารอตรงนี้นะคะ อันนี้พี่ไกด์ของเราพี่อูนะคะซื้อเสบียงมาให้เราด้วยเป็นข้าวเหนียวหมูฝอยมีน้ำโค้กให้ด้วยค่ะสองขวดโอ้ตอนนี้ทุกคนกำลังนั่งรอคิวลงถ้ำนาคานะคะเท่าไหร่นะ ห้าร้อยแล้วเมื่อก่อนสามร้อย ตอนนี้ห้าร้อยคนก็เลยนักท่องเที่ยวก็เลยขึ้นมากันเยอะ ปีหน้าก็จะเพิ่มขึ้นอีก อันนี้ข้าวเหนียวโอ้โหสี เป็นดอกอัญชัน แล้วก็หมูฝอยห่อมาในใบตอง น่ากินมากเลย ถึงคิวแล้ว หกสิบสี่
เยอะอยู่เดี๋ยวเรารอก่อน
ตอนนี้ดูดูข้างล่าง ข้างล่างคนยังเยอะอยู่เลย อันนี้เรารอคิวกำลังจะลงไปถ้ำนาคา ลงมาแล้วรู้สึกบรรยากาศเย็นมาก ตื่นเต้นขนลุก ตรงนี้เหรอ
อันนี้คือรูปคือ
อ๋อ
ที่เป็นไม้ผลไม้เค้กอะเป็นไม้เล็กที่สุดเลย
อ๋อ อันนี้เป็นเศียรที่ใหญ่ที่สุด มันใหญ่จริงๆนะ ตรงนี้เป็นหิน หินรูปหัวใจนะ เป็นคล้ายหัวใจ เดี๋ยวเรามาไหว้ ตรงนี้เป็นจุดไหว้พระภายในถ้ำขอให้มีปาฏิหาริย์แบบมี มีแสงขึ้น ที่เขาถ่ายกันมีแสง นี่จะไปหัวนาคาหัวที่หนึ่ง ถ้ำหลวงปู่วัง แล้วก็เจดีย์หลวงปู่วัง ไปทางนี้ต้นเต็งลัง
ใช่
โห สวยมากเลยสีชมพู
ใบเขาไม่ใช่ดอกคือใบนะ
เป็นใบสีชมพู แล้วมองไปนะท้องฟ้าสวยเลยอะ
ตรงนู้นน่ะ ก้อนหินก้อนหิน
ถ่ายบนก้อนหิน ไหนไหน ก้อนนู้นเหรอ โห
จะเห็นดอกไม้ข้างหลังไง
เห็นต้นไม้ด้วย นี่ อีกหนึ่งรอบยิปปี้ ลมเย็นมาก ท้องฟ้าสวยมากนี่ ต้นเต็งรังใบสีชมพู มีเฉพาะที่ภูลังกา เป็นต้นไม้ที่สวยมาก นี่ ตรงนี้เจดีย์หลวงปู่เสาค่ะ เป็นที่เก็บอัฐิของหลวงปู่เสา ครูบาอาจารย์สายปฏิบัติกรรมฐาน เดี๋ยวเข้าไปไหว้ อันนี้แม่น้ำบึงโขงหลง และเกาะดอนโพที่เรานั่งเรือไปเมื่อวานนี้ และตรงนั้นเป็นภูทอกภูสิงห์ หินสามวาน ไปไปถ่ายรูป จะมองเห็นบึงโขงหลงตรงนู้น บริเวณนี้เป็นจุดที่สูงที่สุดในภูลังกา ความสูง ห้าร้อยหกสิบสาม เมตร มองเห็นรอบเลย ที่บรรจุอัฐิหลวงปู่วัง เรามาไหว้ขอพร ขอเรื่องสุขภาพ ถ้า สุขภาพไม่ดีให้มาขอพรแล้วก็บนรอบเจดีย์สามรอบ ตรงนี้เป็นลำตัวของท่าน เดี๋ยวเราลงไป เออเราจะเห็นเสียงของท่านอยู่ อีกมุมหนึ่ง ก็เหมือนหัวพญานาคนะ เป็นอีกหนึ่งหัว
ถอดรองเท้านะคะ แล้วก็จุดแล้วก็เดินไปฝั่งนี้เราจะไม่ย้อนกลับมาทางนี้อีกตรงนี้ที่มีแสงสีตรงนี้ ลองดูอีกครั้งหนึงค่ะ
เอาละค่ะตรงนี้ ทุกคนกำลังมาขอพรตรงนี้ ตอนนี้เรากำลัง รอเพื่อที่จะเข้าไปไหว้ หัวที่หนึ่งตรงด้านโน้นค่ะ ตอนนี้กำลังเข้าแถวอยู่ ดูกันสิ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ โปรดกดไลค์และกด ซับสไครบ์ ด้วยค่ะ ฉันรักคุณที่ดูจนจบ ขอบคุณค่ะ